ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น OCE Color Wave 550 นะครับก็คือจะเป็นระบบหมึกที่เป็นเรียกว่า Crystal Point Technology นะครับก็คือเป็นหมึกเม็ด ตัวหมึกเนี้ยนะครับก็จะเป็นของแข็งนะครับแต่ก็สามารถที่จะพิมพ์ลงบนกระดาษเนี่ยใช้กระดาษเปล่าเนี่ยได้งานอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือเป็นงานที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็กันน้ำในตัวเลยนะครับ สามารถที่จะพิมพ์งานที่ได้คุณภาพสูงสุดเนี่ยลงบนกระดาษแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ตัวนี้เราตัดปัญหาเรื่อง มูลค่าของตัวกระดาษที่เราจำเป็นต้องไปซื้อกระดาษ แบบดีใน inkjet พวกนี้นะครับ เราไม่จำเป็นเลยใช้กระดาษธรรมดาเขาเรียกว่า plain paper นะครับกระดาษธรรมดา 75 แกรมเนี่ยสามารถที่จะพลอตงานปริ้นงานเนี่ยงานลายเส้นงานสีเนี่ยอย่างดีได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวงานเนี่ยตัวหมึกเนี่ยมี คุณสมบัติกันน้ำในตัวนะครับ น้ำหยดลงไปเนี่ยเช็ดได้ไม่มีปัญหา แต่ในส่วนของเป็นกระดาษเนี่ยก็กระดาษมันก็แล้วแต่นะครับ กระดาษมันก็จะไม่กันน้ำในตัวของมันอย่างนั้น เราสามารถที่จะเลือกกระดาษเฉพาะกระดาษที่จะใช้กับตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นกระดาษชนิด uncoat นะครับ uncoat แปลว่ากระดาษที่ไม่ได้เคลือบนะครับ คือจริงๆก็คือกระดาษธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ว่ากระดาษ uncoat เนี่ยมันจะมีมากกว่าแบบปกติยังมีอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงให้เซลล์ลองโทรมาอธิบายนะครับตัวอย่างได้ แต่ว่าถ้าเราใช้กระดาษปกติเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นแกน 3 นิ้วนะครับ แกน 3 นิ้วน่าจะแตกต่างกับตัว inkjet เดิม inkjet เดิมของเราเนี่ยแกน 2 นิ้วนะครับ แกน 2 นิ้วตัวนี้ข้อเสียเดิมๆของมันก็คือแกน 2 นิ้วเขาจะใส่ได้แค่ ประมาณ 50 เมตรนะครับ 50 เมตร ก็คือว่าพอหมดปุ๊บก็เปลี่ยนใหม่หมดปุ๊บเปลี่ยนใหม่ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของตัวกระดาษม้วนเล็กก็คือมันด้วยแกนที่มันเล็กนะครับ แล้วก็มันต้องม้วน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  ทีนี้พองานออกมากระดาษมันจะโค้งงอนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ดัดกระดาษ หรือว่าถ้าปล่อยมาเนี่ยกระดาษมันจะโค้งนะครับ ส่วนตัวนี้ข้อดีก็คือกระดาษ1กระดาษใหญ่กว่านะครับ แกนใหญ่กว่า ด้านโค้งของเขาเนี่ยมันจะน้อยกว่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวดัดกระดาษนะครับให้ออกมาทางด้านบนนะครับ ด้านบนก็เป็น Top Delivery Tray นะครับ ก็คือเป็นตัวที่สามารถที่จะทำให้กระดาษเนี่ยหยิบออกมาแล้วใช้งานได้เลย เมื่อกี้ที่ลอง test พวก demo งานเนี่ยเราก็หยิบออกมาให้เห็นเลยนะครับรองรับกระดาษได้ สูงนะครับถึงประมาณ 50 A0 นะครับ ทีนี้พอหยิบงานเกินออกมาปุ๊บงานถัดไปเขาก็จะปริ้นออกมาเองอัตโนมัตินะครับ เรื่องงานที่ว่า 50ที่นี่คงไม่น่าจะมีงานช่วง peak เยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับ ที่พูดว่า 50 หมายความว่าเราปล่อยงานไปเรื่อยๆ จนเต็มเนี่ยแล้วค่อยหยิบออก แต่ถ้าเรามีสัก 10 งานหยิบออก 10 งานหยิบออกนี่ไม่จำกัดจำนวนปริ้นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ การปริ้นต่อเนื่องเนี่ยเราสามารถที่จะปริ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ในการเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยอย่างที่พี่ช่างบอกเอาไว้ก็คือว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำให้หัวพิมพ์ได้ความร้อนในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณ 130 องศานะครับ ตั้งแต่ 100 ขึ้นไปเนี่ยถึง 130 ตรงนี้ถ้าเกิดจับตอนพิมพ์งานเนี่ยจะร้อน จับตอนนี้ก็จะอุ่นๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการหลอมเจลตัวนี้นะครับหมึกตัวนี้จากของแข็งให้เป็นเจลนะครับ จากนั้นเจลพอลงหยดลงกระดาษเนี่ยจะขึ้นรูป และตัวเจลเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือจะเกาะกับกระดาษ ไม่มี การแตกเหมือน inkjet ถ้า inkjet เนี่ยถ้าเกิดเราปริ้นไปด้วยกระดาษธรรมดาแล้วเราปริ้นงานที่เป็นสีเข้มๆเราจะเห็นเลยว่ากระดาษจะเป็นลอนๆนะครับแล้วจะต้องรอมันแห้งนานนะครับตัวนี้แห้งทันทีใช้งานได้เลยนะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆของเครื่องก่อนให้รู้จักว่าตัวนี้มันคืออะไรนะครับก็คือจริงๆเป็นการรวมเอาเทคโนโลยีข้อดีของเลเซอร์แล้วก็ inkjet เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ถึง <laughs> ตัวปริมาณราคาหมึกเนี่ยจะแพงนิดนึงแต่ก็ปริ้นได้จำนวนที่ยาวนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานหมึกได้คุ้มนะครับแล้วก็ตัวหมึกเนี่ยสามารถที่จะทิ้งเครื่องไว้ที่หัวหน้าถามนะครับว่าถ้าเกิดทิ้งเครื่องไว้จะเป็นอะไรหรือเปล่าตัวเนี้ยมันจะมีตะกอนหมึกเกาะอยู่ที่หัวนิดหน่อยก็จริงแต่ว่าด้วยที่บอกเรื่องว่าให้ความร้อนสูงเนี่ยพอหลังจากที่เขาพิมพ์ใหม่ เขาจะหลอมไอ้ตัวเจลที่ติดอยู่กับหัวเนี่ยแล้วสะบัดสลัดทิ้งตรงส่วนของต้องเปิดไอ้ตรงนี้หน่อยอยู่ด้าน
ด้านหลัง
นี่นะครับ อ๋อโทษที นี่นะครับเรียกว่ากากหมึกนะครับในแพ็กเกจหมึกนะครับก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือพอ ตัวหมึกที่อยู่ที่หัวพิมพ์เนี่ยนะครับมีเกาะพอเขาทำการพิมพ์ใหม่เขาก็จะให้ความร้อนนะครับแล้วก็สะบัดหมึกที่มันเป็นเศษๆที่เหลือเนี่ยลงมาในนี้ตรงนี้สามารถเอาไปทิ้งรวมกับขยะธรรมดาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวปลอดภัยนะครับไม่มีพิษนะครับไม่เหมือนกับพวก inkjet จะมีทั้งกลิ่นนะครับถ้าเกิดเป็นเลเซอร์ก็จะมีพวกผงฟุ้งกระจายนะครับตัวนี้ไม่มีเลย
นั่นหมายความว่า ทำความสะอาดยังไง
อันนี้คือจริงๆมันจะแถมมา
แกะ
คือแพ็กเกจเนี่ยมัน
ทุกๆแพ็กเกจ
ที่เราซื้อหมึกมาเนี่ยครับ
อ่าซื้อหมึก
แถมไอ้นี่มาใหม่
มันจะถูกใส่ไว้ในกล่องนั้นนะครับ ก็เหมือนกับตัว cover ของมัน
อ่า
แล้วก็ถอดอันนี้ออกมาแล้วก็เก็บตัวกล่องนั้นไว้นะครับ
ทิ้งทั้งกล่องไปเลย
ใช่ครับผม
ทิ้งได้ทั้งกล่องนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องไปทิ้งเป็นขยะอันตรายเป็นทิ้งขยะปกติได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเทียนลองจับดูได้นะครับ
มันก็เหมือนสีเทียนนะครับ
เหมือนเทียนแห้ง
จริงๆถ้ามันเต็มเนี่ยเราแกะแล้วเอามาใช้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ
ครับ แต่จริงๆมันก็แถมอยู่แล้วนะครับน่าจะดีกว่า
ใส่ครับ
นะครับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเมื่อกี้ก็คือที่ผมดันก็คือดัน กดนะครับแล้วก็ออกมาใส่ก็ใส่เข้าไปนะครับ
เนี่ยครับมันก็จะอยู่ในกล่องของตัวนี้อยู่แพ็กเกจนะครับเนี่ยมันก็จะมีครบทั้งหมด4อันนะครับผมก็วางไว้ให้ตรงนี้
นะครับเครื่องตัวนี้นะครับตอนที่เขา warming up เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีแล้วแต่จังหวะของงานนะครับแต่การที่เสียเวลาตรงนี้ก็คือเขาจะได้เรื่องความร้อนในการทำหมึกในการละลายหมึกแต่แล้วหลังจากนั้นถ้าเราพิมพ์งานต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะไม่ต้อง warm ซ้ำนะครับวิธีการตรงนี้เราดูถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มัน warm นานๆเราสามารถที่จะขยายเวลาในการ ให้เขาหลับเข้าไปใน sleep mode เนี่ยให้กว้างขึ้นได้ถ้าเกิดเราทิ้งไว้สัก ชั่วโมงนึงหรืออะไรเงี้ยมันจะมีตั้งไว้สูงสุด240นาทีให้เขา standby ไปเรื่อยๆพอสั่งพิมพ์ก็ไม่ต้อง warm ซ้ำตรงนี้ได้การ standby ของเขาไม่เปลืองไฟนะครับก็ต้องดูประเภทงานของที่นี่ว่างานมันมาเป็นยังไงเอ่ยเป็นช่วงไหมหรือยังไง
คือ
โอกาส
มาก็มา เยอะทีเดียวเลย
ใช่ครับถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องการ standby ของเขาก็เต็มไปเลยอัดไป 240 นาทีนะครับในขณะที่เขาไม่ได้ทำการพิมพ์เนี่ยไฟจะใช้น้อยมากนะครับ300 วัตต์อะไรประมาณนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเวลาให้เขา standby พร้อมพิมพ์ไว้นานๆสูงสุด 240 นาที ถ้าในช่วงไม่เกิน 240 นาทีเนี้ยมีงานพิมพ์ก็ไม่ต้อง warm ทำงานได้เลยตรงนี้ แล้วก็ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นเรียกหน้าจอสัมผัสนะครับเป็นหน้าจอแบบ scroll and click นะครับสามารถที่จะมีปุ่มสัมผัสตรงนี้นะครับเปลี่ยนไปตามเมนู ตรงนี้กดเบาๆเห็นปุ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ2อันบน 2 อันล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามเมนูการใช้งานที่เราต้องการนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับเอาไว้ใส่จำนวนตัวเลขนะครับ อาจจะแบบ copy นะครับอยากต้องการ copy กี่ชุดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการกดตรงนี้ได้นะครับ ส่วนกดตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ enter สี่เหลี่ยมตรงนี้เป็น enter นะครับ ไฟตรงนี้เป็นไฟสีเขียว standby พร้อมใช้งาน แปลว่าเครื่องไม่ได้ติดปัญหาอะไรสามารถสั่งพิมพ์ได้ แต่ว่าอาร์ตลองกดหมึกออกมานิดนึงให้ดูนะครับ นะครับ ถ้าเครื่องไม่พร้อมใช้งานนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วทุกอย่าง หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอสี มีแอนิเมชันให้เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นถึงไม่พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า place client toner เขาบอกเลยว่าสีอะไรถูกถอดออกนะครับ ในกรณีที่หมึกจะหมดเขาจะเตือนที่หน้าจอนี้แล้วเราก็เปลี่ยนหมึกตรงนั้นได้เลยนะครับลองหมึกตรงนั้นนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ
เนาะ
แต่
ให้
ละ
พี่ผมล
สีก็จะ
องถอด
ให้น้องลองดูได้ครับ
ลองเปลี่ยนได้ครับ
ให้น้องลองดู
คือตัวในการออกแบบของตัวการทำงานตัวการเปลี่ยนหมึกเนี่ยเขามีคอนเซ็ปต์ของเขาคือ click and go click คืออะไรก็คือคลิกออกมานะครับ go ก็คือผลักเข้าไปนะครับ อันนี้พอลงล็อกปุ๊บก็กดเข้าไปง่ายๆ แบบนี้ลองดูนะครับง่ายๆเลย คลิกออกมาดึงออกข้างหลังอย่างเดียวครับไม่ต้องกดเลย
นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้
สีใดสีนั้นนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้ใช่เราสีฟ้าใส่สีเหลืองก็ไม่ได้
สีนะครับ มันก็จะ match กันเห็นไหมครับ ไม่ได้
นะครับ
ไอ้ที่ไม่ได้เนี่ย มันไม่เข้าล็อก แต่ว่าถ้าเรากดลงไปก็ไม่ดีนะครับ
เที่ยว
พยายามดูสีไว้ก่อน
ต้องเอาตูดข้างล่างลงก่อนเอาก้นข้างล่างครับ โอเคเนี่ยเข้าละต้องดันไม่สุดครับ
นะครับ
โอเคถ้ามันดันคลิก
เขียวแล้วเห็นไหมครับตัวนี้
ลองเทอื่นดิ
ให้น้อง
ได้ลองใส่
ลองอันอื่นก็ได้ครับ
สีอื่นก็ได้
สีอื่นครับ ดึงถอยหลังท่านนี้ครับดึงเลยครับ
ดึงดึง
นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นรูปว่าสีอะไรถูกถอดออก มีกี่เปอร์เซ็นต์บอกละเอียดเลยนะครับ
โอเค ครับผม click and go
ในขณะที่หมึกใกล้หมดนะครับ เขาก็จะมีการเตือนตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ตรงนี้มันจะเป็นหมึกที่ เป็นเม็ดนะครับ ถ้าเกิด ยังไงใส่เข้าไปแนะนำให้เขย่านิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาคลายตัวกันหน่อยนะครับเขย่านิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็แค่จำเรื่องตรงล็อกสีว่าตรงตัวกล่องหมึกเนี่ยจะมีสีของตัวเองอย่าใส่ผิดอัน ใส่ผิดอันมันดันไม่เข้านะครับ แต่ว่าไม่แนะนำว่าถ้าใส่พลาดแล้วอย่าไปดันซ้ำเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ ตัวหมึกตรงนี้เราสามารถสั่งได้จากเบอร์ตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับโทรเข้าแล้วก็ต่อโอเปอเรเตอร์ได้นะครับ
จริงๆเบอร์นี้ก็เป็นทั้งเบอร์การสั่งของ แล้วก็เป็นเบอร์ทั้งเรื่องของ service นะครับไม่ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเบื้องต้นสมมุติว่า โทรหา 023449988 แล้ว ติดต่อประสานงานเวลาโทรเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมี call center เป็นคนรับของบริษัท Canon นะครับเราก็มีหน้าที่บอกว่าเครื่องรุ่นนี้คือ CW550 นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยคือชื่อรุ่นนะครับคือ CW550 แล้วก็ถามว่าหมายเลขเครื่องอะไร เราบอกหมายเลขเครื่องไปปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเครื่องตัวนี้ตั้งอยู่ที่นี่นะครับเกิดอะไรขึ้น เราจะมีสังเกตตรงนู้นนะครับ ว่าสมมุติว่าตัวนี้ error สีแดงขึ้นปุ๊บ
มันจะมีโค้ดบอก
นะครับจะมีโค้ดบอกคือ ER code หรือว่าเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจำไว้หรือเราจดไว้แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าหมายเลขเครื่องนี้ เกิดโค้ดขึ้น 1 2 3 4 5 บอกเขาไปช่างเขาก็รู้ละ
แต่ อันนั้นต้องเป็น error ที่ เขาเรียกว่า error ที่หนักหน่อยนึง ถ้า error ทั่วไปอย่างเช่นแค่ดึงออกเนี่ยก็
ใช่ โอเค
จะไม่ขึ้นตัวเลข error แต่เขาจะมีภาพและมีคำอธิบายชัดเจนว่าให้เอาหมึกใส่เข้าไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะมีภาพคล้ายๆวิสาเนี่ยลองทำดูตามภาพไปก่อน
ครับแต่ถ้ามีตัว error เป็นภาษาอังกฤษนะครับ error code 1 2 3 4 5อะไรอันนี้ถ้าจะต้องติดต่อกับทางช่างนิดนึงแล้วนะครับ
ได้เดี๋ยวผมจะแปะนามบัตรของผมไว้
ในคู่มือมันมีบอกไหมว่าโค้ดนี้
คู่มือมันจะไม
อ๋อ ใน่คู่มือจะไม่บอกครับมันจะลึกเป็นในส่วนของเชิงช่างมากกว่า
อธิบาย ครับแต่มันก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับเบื้องต้นอยู่
เดี๋ยวการ ใช่ ในการติดปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะนามบัตรของผมซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายแล้วก็ทางนี้ของ consult
แต่ถามว่า error ช่วยอะไรได้นะครับก็แค่เวลาเราโทรเข้า
ไว้
service ปุ๊บแจ้ง error เขาเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเบื้องต้นเพียงพอในการที่จะประสานงานช่างว่าช่างจะได้รู้อาจจะโทรมากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะแก้ปัญหาเบื้องต้นจากการโทรศัพท์ก็ได้
จะได้ เตรียมอะไหล่มาให้ถูกต้องนะครับ
มันได้เร็วด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของกระดาษนะครับที่บอกว่าเป็นกระดาษม้วนแกน3นิ้วนะครับสั่งกับทางบริษัทได้เลยนะครับ